สวัสดีครับ ช่องเนมทราดลวันนี้ก็ยังอยู่ที่สวนพี่ธมที่สวนมาระทานะครับอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน วันนี้เราจะมาคุยกับพี่ธมในเรื่องของการใส่ปุ๋ยการทำชุดใบ รวมไปถึงในเรื่องของการปลูกในช่วงฤดูหนาวว่ามีเทคนิควิธีการอย่างไรนะครับ ในการปลูกในช่วงฤดูหนาว ให้มันไม่ตายแล้วก็ให้มันไม่เหลืองรวมถึงการปลูกในวิธีต่างๆนะครับ ต้องติดตามชมในคลิปวิดีโอคลิปนี้เลยนะครับ ไปตามชมกันเลยนะ เริ่มแรกนะครับ
เริ่มแรก
อย่าง อย่างตอนแรกที่ทำใบชุดแรกเนี่ย ใส่ปุ๋ยประมาณกี่วัน
สูตรเสมอ แต่งกิ่งก็ใส่ได้เลย
แต่งกิ่งเสร็จ
ถ้าตัดแล้วแต่งกิ่งก็ใส่ได้
ใส่ได้เลย
ใช้สูตรเสมออย่างเดียว ครับ เพราะว่าตัวหน้าตัวกลางตัวหลังบำรุงได้ทั้งหมด
สิบห้าสิบห้าสิบหกสิบหก
สิบหกสิบหกขอให้เสมอสิบห้าสิบห้าสิบห้าก็ได้
แล้ว แล้วก็อินทรีย์อินทรีย์ใช้ของลุงดำเนาะ
อ่าใช่ ของชาญวิทย์การเกษตรเท่าของผา
ชาญวิทย์การเกษตร
ใช่
สูตรพิเศษ
ก็ผมใช้ทุกปี
ครับ
ก็เพื่อให้มันดินมันอุดมสมบูรณ์
ครับ
เพราะเป็นอินทรีย์ที่สามารถสร้างให้ดินอุดมสมบูรณ์ได้
อืมเดี๋ยวขออนุญาตดูดิ
ตัวนี้อินทรีย์นี่ใส่ใส่กี่รอบครับ
ก็ถ้าแต่งกิ่งเสร็จใช่ไหมครับ
ที่ที่สวน
ก็จะใส่อยู่ประมาณสองรอบ
ใส่ ใส่เคมีไปก่อน
อ่า เคมีเนี่ยคือเป็นช่วงเขาเรียกว่าช่วงที่พืชสามารถที่จะรับรับธาตุอาหารแล้วไปอ่าเจริญเติบโตได้เต็มที่อะไรเงี้ยอ่าคือคือบางครั้งอย่างทุเรียนเนี่ยเขาเรียกว่าความชื้นสัมผัสเนาะ
ช่วง
ครับ
ได้มาถึงเจริญเติบโต
ครับ
เราก็จะต้องดูช่วง แต่ส่วนใหญ่ก็คืออ่ะช่วงไหนดีล่ะ
ครับ
เมื่อมีน้ำฝน ความชื้นสัมผัสมันก็ต้องได้
ได้ใช่
ได้
อ่า ก็จะเป็นอย่างนั้น หน้าแล้งเราก็ให้น้ำเขาอย่างเดียวนะฮะไม่ใส่ปุ๋ย เพราะว่า
อืม
เราแค่เลี้ยงให้เขาอยู่ได้
ครับ
อ่า โดยที่ไม่ไม่เจอความแห้งแล้งอะนะครับ
ชุดใบ
ทีนี้ อ่าใบ อ่า ปุ๋ยทางใบใช่ไหมครับ
ครับ
ก็สูตรเสมอเหมือนกัน แต่ว่าหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยมันก็ต้องมีการล้าง
หลังต้น
ล้างทั้งเพลี้ยไฟ เพลี้ยแป้งหนอนลาต่างๆนะครับ
ครับ
ก็จะต้องมีการล้างตรงนั้น แต่น้ำอย่าให้ขาด
แต่ที่นี่คือทำประมาณสามชุดใบนะครับ ที่ที่สวน
สามชุดใบครับ มันเวลาทางนี้มันน่าจะได้สามชุดใบพอดี
เพราะว่าเพราะว่ามันจะเริ่มออกดอกก็ประมาณปลายธันวาถึงมกราเนาะที่
ปลายธันวาครับ แต่ปีนี้ออกปลายพฤศจิกา
ที่แต่ อ๋อ
หนาวนี่มีผลกระทบไหมพี่
หนาวมีเรื่องของได้ดอกเยอะ
อ๋อ
แล้วก็ต้น
ดอกบานเลยนะ
ไม่ไม่เออใช่ใช่ได้ดอกเยอะสังเกตดูหน้าไหนปีหนาวๆก็จะได้ดอกเยอะ
ครับ ออกดอกแล้วใช่ไหม
ใช่เอาต่อไป
ต้น ต้นที่ช่วงหนาวที่แต่ละสวนที่เห็นก็คือต้นมันจะเหี่ยว พี่มีวิธีการจัดการยังไงครับ
ใช่
พี่
น้ำ
พี่ธมน้ำอย่างเดียวใช่ไหม
ขึ้นอยู่กับน้ำหมด
อืม
หนาวนี่มันแรงใช่ไหม
น้ำ ใช่แล้วก็
แล้วก็แดดก็ร้อนด้วยเขาเกี่ยวข้าวอ่ะก็ร้อนร้อน
ใช่ ครับ
ลงไปแปดเจ็ดองศาอย่างเงี้ย เราอัดน้ำอย่างเดียว
อ่าแปดเจ็ดองศาความหนาวเนี่ยตัวนั้นเนี่ย
มีพ่นอะไรช่วยไหมพ่นพวกฮิวมิกอะไรอย่างนี้ช่วยไหม
โอเคแล้วมันทำให้แรงละ อ่า ตอนนั้นก็คือว่าถ้าเป็นตอนที่เราใส่แต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อย
ครับ
เราอัดปุ๋ยเพื่อเตรียมสะสมอาหารนะครับ
ครับ
หน้าหนาวก็ไม่ได้ใส่อะไร
อ
อืม
คือไม่ได้ใส่ตลอดทุกฤดูนะ
ืม ครับ
ใส่ตอนที่ควรเตรียมหลังจากแต่งกิ่งก็ใส่ตรงนั้น
ครับ
แต่อาจจะเป็นระยะสักสามระยะอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือ ครับ
ห่างกันยี่สิบวัน
คือต้องมีน้ำเลี้ยงไว้ให้เขา
ครับก็ต้องใส่ ต้องมีน้ำ
ส่วนนี้เราก็ต้องมาเรื่อยๆแหละครับ เราจะไม่เราจะไม่มาแค่ครั้งเดียวจบเนาะแล้วเราจะมาหาเทคนิควิธีการจากพี่ธมต่อ
คือ เสริมอีกนิดนึงเนาะ
ที่เขาบอกว่า
ครับ
ทุเรียน อ่ะให้เฮียพูดก่อน
ที่เขาบอกว่า
เฮียว่าไงนะ
ที่เขาบอกว่าที่มันโดนน้ำใบแข็ง
ใช่ครับ
มันโดนแล้วใบมันแข็งกลางคืนมันแข็ง เพราะนี่มีใบมันมีน้ำแต่เราเอาน้ำไปแทนช่วยมันพอใบแข็งแล้วมันจะกรอบ
ครับ
โดนน้ำแข็ง แล้วก็น้ำไปใส่ช่วยมันให้มันดึงน้ำมาช่วยใบ ให้ใบมันนั่นขึ้น
อ๋อ
ที่ต้นโศกนั่นใช่ไหมแล้วก็เหี่ยวนั่นนะ
ให้ให้มัน
เหี่ยวเหี่ยว
อืมให้มันต้องต้องต้องถ้ารดน้ำไม่เป็นไร
เพราะ เพราะมีเพื่อนๆจากกลุ่มหลายกลุ่มที่อยู่ทางภาคเหนือเนี่ย มันเป็นอาการอย่างนี้
อืมรดน้ำไม่เป็นไรรดน้ำไม่เหอะรดทุกวันก็ได้
ทั้งหมด
ถ้าหนาวหนาวร้อนร้อนหนาวจะจัด
ครับ
แต่บางคนเขาบอกให้ช่วยโดยการพ่นพวกฮิวมัสฮิวมิกอะไรนี่มันมัน
ไม่ต้องใช่ไหมครับ
คืออย่างนี้ต้นไม้ใบมันแข็งแล้ว
ยังไงครับ ครับ
ยังไงก็คืนไม่ได้เหมือนเราแค่เอาใบไม้ไปแช่น้ำแข็งมาเอาคืนมาไม่ได้ ต้องเอาดึงเอาน้ำจากต้นขึ้นมาช่วยมันเฉยๆ
อื
ช่วยให้มันมาชุ่มใบใบมันชุ่ม
ม
ครับ
ก็มีเพื่อนๆในกลุ่มอะภาคเหนือถามกันเยอะข้อเนี้ย
ครับ
อืมเนี่ย
เอ่อดินเนี่ยมันมีเชื้อราอยู่แล้วเนาะ
เดี๋ยวเราไล่มาทั้ง
ครับเชื้อรา
ไฟทอปธอร่าต่างๆเนี่ยนะครับ
มันมีอยู่ในตัวดินอยู่แล้ว
เอ่อไฟทอปธอร่าเนี่ยจะทำงานตอนที่ <coughs> ค่า pH คือค่า pH ตั้งแต่ 5.5 ถึง 6.5 เนี่ยเขาเรียกค่ากลางละ
ครับ
เชื้อราทำงานแต่ไม่มีผลในการลุกลามหรือว่าอะไร ดินทุกที่มีเชื้อรา
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างปุ๋ยของเฮียเขามาปรับปรุงดินให้มันมีค่า pH อยู่ในระดับกลางเนี่ย
ค่าค่ากลาง
มันก็ช่วยป้องกันไฟทอปธอร่าได้เลย
อ
อ่า ทีนี้ฝนตกสามสี่วัน
ืม
ฟ้าปิด ก็ใช้พวกไอ้ไตรโคเดอร์มาแมนโคเซปอะไรพวกเนี้ยพ่นพ่นรอบต้น
ครับ
เพื่อให้เชื้อราป้องคือสารพวกนี้มันเป็นการกำจัดเชื้อราเนาะก็ช่วยบล็อกมันได้ด้วย
ครับ
อ่า ทีนี้ระบบราก ระบบรากทุเรียนเนี่ยสำคัญอยู่ที่ระบบราก เมื่อกี้ถามว่าหน้าหนาวทำไมมันเหลืองมันอะไรเงี้ย
ครับ
มันมีน้ำให้กินไหมล่ะ
นั่นคือน้ำ
เมื่อระบบรากเสียมันคายน้ำที่ใบใช่ไหมครับ
ทายแล้วที่ใบ
อ๋อ
อ่าน้ำไม่มีเสริมเหมือน
ครับ
อืม
เฮียเขาว่า
อืมน้ำ
มันก็จะเริ่มแห้ง
ครับ
ตั้งแต่นี้ไปสุดท้ายก็เปาะเลย
ร่วง
แห้งเลย
อ่า
อันนี้คือตัวที่ทำไมกิ่งมันแห้งจัง
นั่นนั่นคือน้ำ
แห้งแล้วก็
เนี่ย อ่า
ยุบไปเลย
สุดท้ายก็คือไม่ฟื้นละ ก็ต้องรอติ่งนั้นหักไป
ครับ
อย่างอย่างที่เขาถามอีกว่าถ้าให้น้ำเนี่ยจะให้ประมาณกี่นาทีกี่ชั่วโมงครับ
อ่า อย่างเช่นอย่างเช่นแบบนี้ โอ้ แล้วแต่หัวครับ
ให้ความ
แล้วแต่แล้วแต่หัวใช่ไหม
อ่าอย่างเช่นทางตะวันออกเขาบอกว่าหัวผมเนี่ยร้อยแปดสิบลิตรต่อชั่วโมงนะบางคนว่าโอ้ยไม่ใช้ร้อยแปดสิบลิตรใช้สองร้อยใช้สามร้อย
อืมอ่า
เวลาก็ไม่เท่ากันอยู่ที่หัว
ครับ
ครับ
อ่า อย่างเช่นเขาบอกว่าของผมร้อยแปดสิบครึ่งครึ่งครึ่งชั่วโมง อ่า แต่
อืม
ตัวนั้นอ่ะมันเป็นตัวเฉพาะว่าเขาเห็นดินของเขาเปียกแล้วขนาดไหนอย่างไร เพราะฉะนั้นสุดท้ายเวลาเราลดนะก็ต้องมาดูดินของเราอยู่ดี
ดูความชื้นของหน้าดิน
อ่าใช่
ขุดไม่ใช่ขุดขุดลงไปดูเลย
มันมีไม่มีสูตรสำเร็จ
ขุด
อืม
อ่าแต่อย่าให้มันแห้งแค่นั้นแหละ
ขุดลงไปดูเลยเราเปิดน้ำสิบห้านาทีอะไรเงี้ย
อืม
อ่า และทีนี้ทุเรียนเขาบอกว่าปลูกใหม่ ๆ ได้สักสามเดือนสี่เดือน หรือต้นสักปีก็แล้วแต่ ใบเหลือง ใบเหลืองมีสองสาเหตุหนึ่งรากไม่ทำงานเพราะน้ำไปแช่
ครับ
ถ้าปลูกใหม่ขุดหลุมใหญ่ๆนะ
ครับ
แล้วกบดินลงไปนะ แล้วดินมาอยู่ในหลุมหมด แล้วน้ำขังเต็มรากดูดน้ำไม่ได้ มันก็ไม่มีน้ำไปเลี้ยงก็เหลืองได้
ครับ
อ่า อันที่สองไม่มีน้ำ
ครับ
ก็เหลืองได้ ไม่ใช่ว่าลดน้ำสักอื้อหือยังทำไมยังเหลืองอะไรอย่างนี้
เอาสะอวม
อ่า ก็ต้องดูว่ามันขาดน้ำหรือว่าน้ำท่วมปาก
อ่าน้ำเกิน
ครับ
เออ
ครับครับ
ถ้ามีสองอย่าง ส่วนใหญ่ก็คนเห็นหลังๆนี่เขาก็ไม่ได้ขุดหลุมใหญ่
อืม
เพื่อไม่ให้น้ำมันขังเยอะ
ครับ
เพราะในดินต้องมีอากาศให้รากหายใจ
ใช่ใช่ครับ
อ่าเมื่อมันถึงจะทำงาน เมื่อรากเดิน ยอดก็ออก ยอดออกรากก็เดิน
ครับ
นั่นคือความเจริญเติบโตของพืช
ครับ
อ่า อย่างนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเรื่องการปลูกเนี่ย จะปลูกประมาณวันไหนนะครับ
ต้นเดือนหน้าครับ
ต้นเดือนหน้า เดี๋ยวผมขออนุญาตมามา
อ่ามาดู
มาถ่ายให้
อืม
ให้คนโซนภาคเหนือเขาดู
ถ้าอยากจะปลูก ใช่ใช่
ได้
ว่าเราปลูกได้ปลูกปลูกจนต้นโตขนาดนี้ทำยังไง
อืม
นะฮะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตอีกครั้งหนึ่ง
สำคัญก็น้ำนี่แหละ คือบางที่เขาก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นรองรองรองก้นหลุมเนาะเขาบอกว่าค่อยไปใส่ทีหลังตอนที่ยอดออกรากเดิน
น้
เพราะใส่ไปมันก็ไม่ได้กิน
ำอ่า
แล้วเขาก็เลือกใส่ข้างบน เพื่อให้ปุ๋ยมันละลายแล้วก็
อืม
ลงไป
ซึมลงไป
ลงไป
หาราก
ซึมลงไปในดิน
นะครับส่วนใหญ่หลังๆนี่ผมดูจาก YouTube เขาก็ไม่ได้ลองลองก้นลองก้นหลุมกัน
แต่เราลอง
นะครับ แต่ส่วนนี้ผมลองครับ ลองสองชั้นด้วย
ครับ
ใช้ของเฮียชาญวิทย์การเกษตรท่าวังผา
สุดยอดครับ
ซื้อไป
อันนี้ก็
ใส่สวนใส่อะไรครับ
ก็ใช้ครับที่บ้านก็ใช้ทั้งหมดเลยเหมือนกัน ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อาจจะมีเสียงแทรกในเสียงแบบเอ่อได้ยินเสียงเป็นเสียงแมลงนะครับ เราตรวจสอบคลิปแล้วตอนแรกนึกว่าเสียงไมค์แต่ไม่ใช่ไมค์มันดูดเสียงแมลงมาก็เลยเสียงจะมีเสียงดังนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยไว้ด้วย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กับช่องเนมธราดลขันงงาม เกษตรกรออนกราวไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีทุกท่านสวัสดีนะครับ ขอบคุณมาก บ๊ายบาย。